มาแล้วครับผมพูดถึงอยู่แบบเมื่อกี้ปึ้งพูดถึงเมื่อกี้มาเลยสวย มีต่อโอ้โหได้แก่ต่อ ได้หนวดต่อ ได้เคี้ยหนวดเต็มแผงไปดอกนี้เท่าไหร่ครับผม ปึ้มบัมซัมบี้เฮียขออะไรได้อย่างนั้นครับผมค้อนมาพอดีค้อนมาพอดีสวยไหลต่อปะเนี่ย ไหลต่ออีกเฮียค้อนไหลต่อ ค้อนไหลต่อช็อตนี้
คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิง ไม่แนะนำให้ทำตาม ผู้ชมที่เติมมาเต็มกราฟควรได้รับคำแนะนำ
ไง ไอ้เคี้ยโคตรสุดบอกเลย ซื้อไปไม้เดียวซื้อไป 3,000 แตกมา 45,000 ครับผมคูณ25โอเคครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะวันนี้เราอยู่กับช่องเต็มกราฟ channel อีกเช่นเคยนะเพื่อนมาทุนมาวันนี้ที่ 6,000 บาทนะผม ลุยเลยไหมเพื่อน ก็จัดไปดิรออะไรอ่ะเพื่อนจัดไปเปิดหัวไม้แรก 3,000 ก่อนนะเบาๆก่อนนะเพื่อน เดี๋ยวมารอดูเลยไม้แรกจะปังหรือเปล่านะครับให้คุกกี้ทำนายกัน วันนี้เราจัดเกมทอนะทุกคนนะ Power of Thor Megaways นะผมเปลี่ยนเกมมากไอ้เหี้ยเล่นแต่ Wild West Go กูเริ่มเบื่อละ สำหรับใครที่อยากดูเกมอะไรก็ขอกันเข้ามาได้นะครับคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะเดี๋ยวผมเข้าไปอ่านทุกเมนต์แน่นอนครับผม เดี๋ยวผมเข้าไปอ่านทุกเมนต์แน่นอนอยากดูเกมอะไรเกมค่ายไหนเกมชื่อเกมอะไรบอกด้วยนะทุกคน เห็นบอกกันด้วยนะครับผม มาไปดูเกมกันต่อ หมุนไปเพื่อน คูณ22ครับผมสวยหมุน2ทีนะผม ถือว่าโอเคนะหมุนง่ายนะวันนี้ทอหมุนง่ายนะผม มาดูดิหมุนง่ายๆมีจะจ่ายหรือเปล่า สวยงาม เกมนี้ผมเคยได้ค้อนติดต่อกัน2ครั้งอ่ะทุกคนสูงสุดอ่ะ มีคนเคยได้3ครั้งปะคอมเมนต์บอกไว้หน่อยนะ สำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยู่ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะทุกคนนะ คลิปนี้จัดขึ้นเพื่อความบันเทิงนะครับไม่แนะนำให้ทำตามนะน้องๆหนูๆควรได้รับคำแนะนำนะครับ เรามีกิจกรรมแจกเครดิตฟรีกันด้วยนะทุกคนนะอยู่ในกลุ่มนะครับใครยังไม่ได้เข้าเครดิตใครยังไม่ได้เข้ากลุ่มก็รีบไปเข้านะครับเดี๋ยวกลุ่มเต็มนะเครดิตฟรีมีจำกัดนะรีบไปเอานะเดี๋ยวมันหมดนะ ลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์นะครับสำหรับกลุ่มเครดิตฟรีนะครับผม เพียงแค่ท่านทำกิจกรรมก็รับไปเลย กิจกรรมง่ายๆทุกคนไปทำกันรีบไปทำกัน โอ้โหว้าวรัวๆไอ้เหี้ยเอ้ย หมุนง่ายมึงไม่จ่ายปะเนี่ย กูถามจริงเพื่อน หมุนง่ายแบบนี้ไม่จ่ายหรือเปล่าไม่จ่ายหรือเปล่าจะบิดหรือเปล่า จะบิดหรือเปล่าโอ้โห ประสาทจะแดกไอ้เหี้ย เอช่อง3 ไอเอไม่มาไอเอมึงทำอะไรอยู่วะไม่มาทำงานวะ ไหลต่อไปเด้กันไหลต่อไปเด้ โอ้โหเลยอีก11หมุนครับผมคูณมึงคูณ9นะคูณยังน้อยอยู่เลยนะครับยังไม่ได้ทุนคืนเลยยังไม่ได้ถึงครึ่งหนึ่งของทุนเลยเพื่อนจ่ายหน่อยดิ ค้อนอยู่ไหนอ่ะค้อนโยเนีย คูณ10เข้าผมคูณ11เข้าไปแล้วจังหวะนี้ว่าไง ไหลต่อไหม ค้อนโยเนียมาแล้วครับผมพูดถึงอยู่แบบเมื่อกี้ปึ้งพูดถึงเมื่อกี้มาเลยสวย มีต่อโอ้โหได้แก่ต่อ ได้หนวดต่อ ได้เขี้ยหนวดต่อสัตว์ต่อนี้รู้เรื่อง 9,000 ไม่ต้องพูดเยอะไม่ต้องพูดเยอะไอ้สัตว์ คูณกำลังแน่นด้วย แม่งคอมโบ2รอบติดนะครับผม epic win นะครับผม เคีย 9,000 เลยวะแป๊บเดียวอ่ะ โคตรเอาอ่ะทุกคนวันนี้ทอแม่งโคตรเอาทอแม่งโคตรสุดนะครับผม นานๆทีกลับมาเล่นแม่งสุดเกิน สุดเกินไม้เดียวเลิกเลยปะเนี่ย ไม้เดียวเลิกเลยปะเนี่ย ขอแบบไม้เดียวเลิกได้ไหมแตกสัก 20,000 อย่างเงี้ย ทุนเรามา 6,000 ขอ กำไรรวมทุนสัก 20,000 ก็พอนะทุกคน สัก3 เท่า 3-4 เท่าก็พอละ อีก8หมุนครับผมได้มาแล้ว 10,000 ตอนนี้ไหลต่อครับเพื่อนไปต่อไม่รอแล้วนะ ขอคอนอีกสักรอบได้เปล่า ขอคอนอีกสักรอบได้เปล่าจัดให้หน่อยดิเพื่อน จัดให้หน่อยดิจัดให้หน่อยดิขอคิวต่อได้ไหมโอ้โห วันจันทร์ฉันคิดถึงเธอ วันจันทร์ฉันคิดถึงเธอคิวมา3หมุนสุดท้ายครับผม สวย มีต่อหรือเปล่าคิงช่องแรกลงมาได้สวยงามเลยขอ A ต่อช่อง2แบบนี้ A ช่อง2คิวช่องแรกลงมา ขอ A ช่องแรกลง มาโอ้โหไม่ลงนะครับ big win ไปรอบนี้เท่าไหร่1,000ไม่เกิน1,000ผมว่า 1,400ครับผมสวย2หมุนสุดท้ายไม่มีปาฏิหาริย์หรอวะ คงค้อนอยู่ไหนวะเพื่อน คงค้อนอยู่ไหนวะหมุนสุดท้ายค้อนมาดิหมุนสุดท้ายค้อนมาดิจัดให้หน่อยดิ จัดให้พ่อหน่อยดิลูกหมุนสุดท้ายว่ายังไงค้อนมาจังหวะนี้คิงเต็มแผงไปดอกนี้เท่าไหร่ครับผม ปึ้มบัมซัมบี้เฮีย ขออะไรได้อย่างนั้นครับผมค้อนมาพอดีค้อนมาพอดีสวยไหลต่อปะเนี่ย ไหลต่ออีเฮียค้อนไหลต่อค้อนไหลต่อช็อตนี้ ว่ายังไงไอ้สัตว์ เป็นไปได้ไงวะเพื่อน เฮียค้อนมาหมุนท้ายพอดีว่ะ โอ้โห เฮียวาจาศักดิ์สิทธิ์นะเนี่ย วาจาศักดิ์สิทธิ์เนี่ยใครจะเก็บขนหน้าแข้งผมไปบูชาก็ทักแชทติดต่อมาเลยนะกันทุกคนนะ ปล่อยเส้นละ10,000นะทุกคนปล่อยบูชาเส้นละ10,000นะครับผม ไม่แพงหรอกราคากันเองนะ ไอ้เชี่ยโคตรสุดบอกเลย ซื้อไปไม้เดียวซื้อไป 3,000 แตกมา 45,000 ครับผมคูณ 25กำไรหน่อๆเลย12เท่านะ โอเคครับผมพอเลยแล้วกันนะไอ้เหี้ยขอ 20,000 แม่งจ่ายกู 40,000 อ่ะ ผมพอเลยแล้วกันทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับใครที่อยากดูเกมอะไรก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปเลยนะ วันนี้ผมก็ลาไปก่อนนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ